ขอรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อกี้ท่านอดีตนายกชวนได้กรุณาให้โอวาดกับกระผมรู้สึกเป็นเกียรติครับน้อมรับคำติคำแนะนำข้อควรระวังที่ท่านได้พูดท่านอาจจะรู้จักผมดีพอเพราะท่านเรียกชื่อผมผิดไปในตอนต้นเสษฐาครับเสษฐาไม่ใช่เชษฐาครับ ท่านกรุณาบอกแม็กกราวของผมให้กับเพื่อนสมาชิกอันทรงเกียรต,ติว่าผมทําอะไรมาก่อนนะครับผมเองถึงแม้ว่าจะเป็นนักธุรกิจมาก่อนผมยืนยันครับว่าการที่ผมมาเดินตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ผมรักประเทศชาติผมมีความต้องการที่จะเห็นพี่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การที่เข้ามายืนตรงนี้ได้จะรงตำแหน่งกันทรงเกียรตินี้ได้มายืนในที่นี้ในรัฐ,ฐสภาทรงเกียรติผมมีความตั้งใจครับผมมาด้วยหัวใจที่เปิดกว้างผมมาด้วยความตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเข้าใจว่าผมเองมีความรู้ถึงขั้นหนึ่งเกี่ยวกับ ปัญหาที่พี่น้องเผชิญอยู่ที่ท่านชวนได้กรุณาบอกมาว่า7,500กว่าชีวิตได้สูญเสียไป20กว่าปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ผมเองผมก็เศร้าใจมาต้่เรากอดเดินเข้าสู่สนามการเมืองนะครับเย่าว่าจะ7,500เลยครับชีวิตที่ไม่ควรจะสูญเสียหนึ่งชีวิตก็ถือว่ามากเกินไปแล้วสำหรับประเทศน,นี้เราเห็นตรงกันครับว่าการสูญเสียไม่ควรจะเกิดขึ้น ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาหรือการเข้าใจถึงความลึกของปัญหาอาจจะต่างกันหรือวิธีการที่เราจะนําไปปฏิบัติต่อไปในอนาคตผมมั่นใจครับว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนโดยพักร่วมสิบเอ็พักเราให้ความสําคัญกับความสงบสุขในพื้นที่ภาคใต้สาจังหวัดไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจการเลือกปฏิบัติ ก็เป็นข้อถูกเถียงกันมานานผมเองเท่าที่เข้ามาในวงานการการเมืองก็ได้ยินข่าดีนาะยกชวนได้มีการกล่าวถึงเรื่องของการเลือกปฏิบัติผมคงไม่ไม่ไปถกเถียงกับท่านนะครับแล้วก็แล้วก็วก,ก็น้อมรับข้อความที่ท่านได้พูดมาแต่ว่าผมก็มีข้อมูลของผมเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลพักทรักไทยสมัยก่อนเกิดวิกฤตสุนามิขึ้นมา นะครับท่านนายกสมัยนั้นท่านท่านนายกทักษินเองก็ได้ลงไปพื้นที่พร้อมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พี่น้องเอ,งเองกชนหลายๆคนซึ่งก็เข้าไปดูแลพื้นที่ได้เข้าไปกินอยู่ที่นั่นดูแลพี่น้องชาวภูเก็ตและจังหวัดข้างเคียงเต็มความสามารถที่ท่านสามารถทำได้จนเป็นที่ชื่นชมของชาวโลกการเลือกปฏิบัติ ต่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในประเทศไทยโดยผู้บริหารสูงสุดของประเทศถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่บังควรเราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนทั้งประเทศไม่ว่ารัฐบาลนี้จะมีสอสอในภาคใต้หรือไม่มีก็ตามทีเป็นความตั้งใจอันสูงสุดของผมในาฐานะนายกรัฐมนตรีต้องให้ความเป็นธรรม ต้องให้ความเสมอภาคต้องให้ความเท่าเทียมกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับท่านประธานาี่่ครบับตั้งแต่ยังไม่ได้รับอำนาจเต็มที่ในการบริหารจัดการแผ่นดินจังหวัดแรกที่ผมลงไปคือจังหวัดภูเก็ตถึงแม้ว่าพรักเพื่อไทยหรือพรักร่วมรัฐบาลไม่มีสสอเลยแม้กระทั่งคนเดียวผมให้ความสำคัญครับ กับจังหวัดภูเก็ตกับภาคใต้ผมว่าการกระทําเป็นสิ่งพิสูจน์ได้ดีกว่าคําพูดว่ารัฐบาลนี้จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไรอีกสองอาทิตย์ก็จะลงไปตามงานอีกครับที่รับที่วันนั้นได้ลงไปฟังข้อมูลมาวันนี้สั่งการได้แล้วเมื่อกี้ก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะลงพื้นที่ไปอีก ไปดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐานดูเรื่องความเป็นไปได้ในการจะสร้างสนามบินนานาชาติภูเก็ตซึ่งท,งทีมงานก็มีการเสนอแนะมาว่าเพื่อเป็นการเข้าถึงทั่วถึงเราไม่ควรจะใช้คำว่าสนามบินนานาชาติภูเก็ตเราอาจจะใช้คำว่าสนามบินอันดามันอินเตอร์เนชั่นนลซึ่งจะครอบคุมไปถึงจังหวัดพังงา กระบี่ระนองซึ่งทั้งสี่จังหวัดที่ผมกล่าวไปถึงในเบื้องต้นแล้วไม่มีสอสอของพรรคเพื่อไทยอยู่เลยแม้กระทั่งคนเดียวขอยืนยันนะครับว่าการมาดำรงตำแหน่งนี้วันนี้ที่นี่เจตนาระโวรมของผมชัดเจนครับจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะนำพารัฐบาลที่เป็นของประชาชนคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ